วัสดีค่ะ Pimmy Channel ค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนไผ่บงหวานนะคะ สองฝั่งสองฝากฝั่งนี้คือสวนหน่อไม้ไผ่บงหวานนะคะ เป็นหน่อไม้กินดิบนะคะ พี่น้องไม่มีรสชาติ ขมเลยนะคะเนี่ยเนี่ยนี่นี่คือหน่อของเขานะคะนี่เนี่ยคือปอกเปลือกก็กินได้เลยนะคะนี่เนี่ยเดี๋ยวกินให้ดูนะคะเนี่ย ทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ เอาไปทำส้มตำทำผัดกะเพรา ทำสลัดนะคะ กินกับน้ำพริก แกงกะทิ อะไรก็ได้ที่เราชอบก็จัดให้ให้กับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปต้มเหมือนหน่อไม้สมัยโบราณนะคะ คนไทยเราก็จะคุ้นชินกับหน่อไม้ รสขมนะคะ สมัยเป็นเด็กเราก็จะกินแบบนั้นนะคะ เราต้องเอามาต้มให้มันให้รสขมมันออกก่อนถึงจะมาทำอาหารได้นะคะ แต่อันนี้คือหน่อไม้บงหวานนะคะ เป็นเป็นหน่อไม้กินดิบนะคะ กินได้เลยนะคะ ตอนนี้ เพิ่นก็ถางถางถางกอออกให้โล่งเตียนตัดตัดตัดกิ่งออกนะคะ แล้วก็รดน้ำเผาตรงที่มันรก เตรียมให้มันออก ออกออกหน่อในหน้าแล้งนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่น้องเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนไผ่นะคะ พี่น้อง ไผ่บงหวานปลูกง่ายนะคะ เนี่ย ปลูกไร่หนึ่งก็ปลูกได้สองร้อยกอนะคะ ความห่างระหว่างต้นก็ประมาณสี่เมตรนะคะ เว้นระยะห่างให้กว้างนะคะ เพื่อให้เขาไปตัดได้สบาย หรือเวลารถเข้าเวลาเอาแกลบเอาปุ๋ยอะไรมาใส่เนี่ยให้มันพอเห็นไหมช่วงความห่างของเขาเนี่ยนะคะเนี่ย คือรถเข้าได้สบายเลยนะคะ พี่น้อง คือเพื่อปลูกให้ห่างเพื่อความสะดวกในการดูแลรักษาเขานะคะ พี่น้อง ปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ขุดหลุมขนาดห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนะคะ รองดินด้วยปุ๋ยคอกเก่านะคะ ปลูกเสร็จก็ทำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เอาหน่อไม้ลงนะคะ ถุงหน่อไม้ก็ปาดถุงดำออกนะคะ เนี่ย เคล็ดลับในการปลูกหน่อไม้บงหวาน ก็ปลูกในช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้าเกิดปลูกในช่วงหน้าฝนก็ปลูกเสมอดินไม่ต้องให้ไม่ต้องเอาลงหลุมเอาเสมอกับต้นกอไผ่เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดหน้าแล้งก็ต้องปลูกให้ต่ำลงนิดนึง เพื่อให้น้ำขังนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งกลัวเขาตายนะคะ พี่น้องเนี่ย บรรยากาศสวยงามนะคะ พี่น้อง พามาดูสวนไผ่บงหวานนะคะ พี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นจะให้ออก หน่อนอกฤดูนะคะ เพิ่นก็ต้องรดน้ำแต่งกิ่งนะคะ เอาไว้ขายหน้าแล้งเพิ่นก็ตัดขายขุดสับขาย ทุกวันนะคะนี่เห็นไหม หน่อก็ยังมีอยู่นะคะ พี่น้องนี่บรรยากาศสวยงามหน่องามบ่ค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็หน่อสวยๆนะคะนี่หน่ออ่อนๆงามเลยนะคะนี่ อันนี้ก็มีสามหน่อนะคะนี่ แต่เพิ่นไม่ค่อยได้บำรุงกอเท่าไหร่นะคะ เขาก็หลายปีแล้วมันก็เลยหน่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ พี่น้องกอนี้ก็จะหน่อใหญ่เห็นไหมสองหน่องามงามค่ะพี่น้อง